พริกฮอตแดงกว่าจะไปถึงมือผู้บริโภคมาตามไปดูครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับ ปุ๋ยเม็ดอินทรีย์ไทยเหรียญสู้ เป็นปุ๋ยอินทรีย์ชนิดเม็ดนะครับ คุณภาพดีมีปริมาณอินทรีย์วัตถุรองรับ OM ถึง 20%เลยนะครับ ประกอบไปด้วยมูลไข่ไก่นะครับ จากฟาร์มที่ได้มาตรฐานนะครับ โดโลไมต์และสะเดาจากธรรมชาตินะครับ ช่วยในการปรับสภาพดินนะครับ ปรับโครงสร้างดินลดความเป็นกรดแก้ดินเปรี้ยวรักษาอาการดินเสียที่เป็นสาเหตุที่ทำให้พืชไม่ดูดปุ๋ยนะครับ อย่าลืมนะฮะอยากได้ปุ๋ยอินทรีย์ดีๆนะครับ อย่าลืมนะครับ ปุ๋ยเม็ดอินทรีย์ไทยเหรียญสู้ของเขาดีครับ ใช้ดีจึงบอกต่อ ถ้าสนใจก็ติดต่อที่พี่หนุ่มเลยครับ เดี๋ยวต้องขึ้นเบอร์โทรให้ตรงนี้นะฮะพี่หนุ่มเขาเป็นตัวแทนขายนะครับ ปุ๋ยดี ดินดี มีชัยไปกว่าครึ่ง ไทยเหรียญสู้ครับผม ใช้ดีจึงบอกต่อนะครับ ปุ๋ยไทยเหรียญสู้ แปลงนี้เขาก็ใช้นะครับ พริกฮอตแดง10 ไร่นะครับ ใช้ปุ๋ย อินทรีย์ไทยเหรียญสู้1กระสอบผสมกับปุ๋ยเคมีนะครับเพื่อลดต้นทุนนะครับ ใช้จริง แปลงนี้ใช้อยู่ครับ อย่างแรกนะครับ เราก็จะพาคนงานมาเก็บนะครับ พาคนงานมาเก็บกัน ที่เห็นคนงานเก็บอยู่นี่เป็นพริกฮอตแดงสายพันธุ์ซากะตะนะครับ นิยมเก็บขายแดงนะครับ พันธุ์นี้ไม่นิยมเก็บขายเขียวนะครับ ตอนเก็บนะฮะก็พยายามเด็ดให้มีขั้วนะครับ แบบนี้นะครับจะได้สวยงาม พอเก็บเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเตรียมตัวไปชั่งนะครับ ชั่งเพื่อขึ้นรถ เพราะวันนี้ผมได้เดินทางมาซื้อเขานะครับ แล้วก็ตกลงราคากันครับ โอ้ย
ลงภาพไม่ต้องลง
เจ้าของนะ
สังงั้น
เจ้าของตัวจริงนะครับ
จะมาดูซะหน่อย
เก็บเสร็จแล้วเราก็จะนำมาชั่งนะครับเพื่อนๆ ลำเลียงขึ้นรถครับ ไปที่โกดัง คราวนี้เราก็นำมาเป่าพัดลมนะครับ เพื่อ เป่าใบทิ้งนะครับ ไล่ความชื้น และเป่าใบทิ้งครับ มาถึงที่โกดังแล้ว ใบพริกนี้สำคัญนะครับ ตอนใส่ถุงนี้อย่าให้มีนะครับ จะทำให้พริกเน่าได้นะครับ เป่าออกซะ
မဟုတ်ဒါဒီမှာပဲကျန်တဲ့ဟာတွေက
พอเป่าพัดลมเสร็จแล้วเราก็นำมาบรรจุใส่ถุงนะครับ ชั่งพริกน้ำหนักพริกถุงละ10 กิโล ทำการฉีดสีครับเพื่อให้รู้ว่าอันนี้คือเบอร์สวยของเราพอฉีดสีเสร็จแล้วก็เตรียมตัวลำเลียงเข้าสู่ตลาดนะครับ อันนี้พริกรอบ 11 โมงนะครับที่เข้ามา ถ้ารอบเย็น 5 โมงเย็นนี่เดี๋ยวเข้ามาอีกประมาณ 2 ตันครับผมไม่แน่นะครับ พริกกองนี้ อาจจะไปอยู่ในเมนูส้มตำของเพื่อนๆก็ได้นะครับผมส่งหลายจังหวัดเลยครับ มาดูครับ ปุ๋ยไทยเหรียญสู้นะครับแปลงนี้ใช้ปุ๋ยไทยเหรียญสู้จริงๆนะครับ เห็นไหมครับ เม็ดแกร่ง สีสวยคั่วไม่ละลาย ปุ๋ยดีดินดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับปุ๋ยไทยเหรียญสู้ใช้ดีจึงบอกต่อนะครับสนใจก็ติดต่อที่พี่หนุ่มได้เลยนะครับเอาละฮะขอให้ทุกท่านโชคดีมีตังค์นะครับไม่เจ็บไม่จนนะครับจากอาต๋องยุแยงนะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ถ้าถูกใจแน่ๆก็อย่าลืมกด Subscribe ให้อาต๋องด้วยนะครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับบ๊ายบายครับ